สรุปแม่สาวที่เหมือนไก่งวงนี้ไม่ใช่ใครแต่มันคือมาจ้างั้นเหรอ ใช่ค่ะมันคือมาจ้า อย่าไปตกใจเรื่องการเปลี่ยนดีไซน์มาจ้าเพราะ RV มันก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนเนี่ยแหละถ้าใครสังเกตดีๆนะความจริงวอลขาดผมมันขาวนะ แต่ในเนื้อเรื่องใหม่มันทอง เอ๊ะ ยังไง มันเป็นมาจ้าจริงๆนะวอลขาดเป็นคนพูดเองใน comic เนี่ยแปลไทยออกมาให้ หลังจากว้าวุ่นอยู่นานก็ไปหา comic ได้ที่IG ไต้หวันนะนะ เนื้อเรื่องมันก็จะประมาณนี้ อิลูเมียนั้นจะถูกเรียกตัวไปโดยผู้อาวุโสเพื่อที่จะหารือในการประหารวอลขาดปอลอแม่สวยมากค่ะ เพราะทางผู้อาวุโสอยากจะกำจัดวอลขาดทิ้ง แต่อาจารย์ของวอลขาดนั้นไม่ยอม เขาก็เลยต้องเชิญอิลูเมียที่เป็นลูกศิษย์อีกคนหนึ่งมาเกลี้ยกล่อม ซึ่งอิลูเมียก็ไม่ได้ช่วยฟรีๆอยู่แล้ว ถ้าหากว่าเธอทำสำเร็จ พวกผู้อาวุโสและสภาทั้งหลายต้องคอยสนับสนุนเธอในอนาคต ตัดมาอีกทีหนึ่งมาจ้ากำลังจะไปหาอาจารย์วอ มันเหมือนไก่งวงจริงๆนะ แต่ช้าไปค่ะ อิลูเมียมาถึงก่อน เหมือนจะคุยกันเสร็จแล้วได้ข้อสรุปว่าเราจะขังวอลขาดไว้ก่อน โดยให้มาจ้านั้นเป็นคนดูแล มาจ้าก็ไม่ยอมเธอเชื่อว่าวอลขาดนั้นถูกใส่ร้าย เราไม่ควรขังเขาไว้นะ แต่อาจารย์นั้นก็ได้ตอบกลับไปว่าตอนนี้อิลูเมียนั้นมีผู้สนับสนุนคือผู้อาวุโส และสภาต่างๆที่ต้องการจะประหารชีวิตวอลขาดที่คุยกันเมื่อกี้คือเราพยายามจะถอยให้คนละก้าวโดยการขังเขาไว้ก่อน ยังไงค่อยว่ากัน ยังไงเสียงข้างมากก็ชนะต่อเสียงข้างน้อย ต่อให้ข้านั้นจะเป็นผู้นำสูงสุดก็ตาม มาจ้าก็ปี๊ดแตก โอ้ยอาจารย์มึงรับสวยปะเนี่ย อาจารย์ก็บอกไม่ใช่โว้ย มันคือเสียงข้างมาก เราทำอะไรไม่ได้ถ้าเราออกตัวแรงมันจะยิ่งแย่ เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรโง่ๆตอนนี้ อยู่ดูแลวอลขาดไปก่อน เดี๋ยวข้าจัดการเอง มาจ้าก็บอกไม่ หนูจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของวอลขาดด้วยวิธีของหนูเอง ผัวหนูหนูสู้ตายค่ะ อันหลังฉันเติมเองนะ แองเจเล่นี่มันเป็นชื่อวอลขาดในภาษาจีนนะจ๊ะ ถ้าหากว่าแปลไทยออกมาก็น่าจะใช้คำว่าวอลขาดนั่นแหละ วอลขาดนี่ไม่คิดเลยว่ามาจ้าจะเป็นคนดูแลเขา มาจ้าก็บอกว่าฉันจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของนายเอง วอลขาดก็ตอบกลับไปเท่ๆว่าฉันไม่ผิดไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ โอ้โหมันหล่ออะโอเคฉันรู้แล้วว่าทำไมอิลูเมียมันต้องขังมาจ้าเพราะดูจากสภาพแล้วก็คือมาจ้าเป็นคนช่วยวอลขาดให้หนีไปได้ นั่นแหละทำชิบหายกันหมด มาจ้ารู้ว่ารักนะ อิลูเมียน่าอยากจะเขกกะโหลกอาจารย์สักทีกูบอกให้ประหารลีลาตากระเบื้องอยู่ได้ ชิบหายกันหมดแล้วเนี่ย ที่น่าสนใจคือมาจ้าไก่งวงนี้จะเป็น skin หรือจะเป็นการรีร่างต้น เพราะความจริงมันมีข่าวนานแล้วว่ามาจ้าจะรีร่างต้น แต่มันก็หายเงียบไป skin เธอกูกราบแหละ อันนี้มันแก่มาก ไม่ได้แก่แบบสง่าด้วยนะ แก่ ก่อนจะจากกันไปเนี่ยช่วยบอกความเห็นหน่อยเกี่ยวกับมาจ้าร่างนี้สำหรับฉันเหรอ ไก่งวง และอิลูเมียสวยมากค่ะ แค่นี้จบดูก็รู้ว่า main ใคร